ฮะ
แต่ว่าจริงๆเมื่อวาน
ครับ
sector ที่บวกเด่นที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคือ
อืม
กลุ่มอะไรครับ
Energy ฮะคุณก่อ
ใช่ครับ
ครับพี่อัน
กลุ่มพลังงานที่เป็นต้นน้ำสาเหตุสำคัญต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณ
อ๋อ ครับ ครับ
คุณพี่ซาอุดิอาระเบีย
อืม
เซอร์ไพรส์มาก
คุณพี่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ให้ตลาด
ครับ
ใช่ครับ
เขาสร้างยังไงนะคุณอ้วน
เขาลดเองเลยครับคือ ผลการประชุม OPEC+ เนี่ยจริงๆออกมาว่า ทางกลุ่มรัสเซียเนี่ยบอกว่าขอผลิตเพิ่ม
ครับ ครับ
ฮะ
นะฮะก็ผลิตเพิ่มนิดหน่อย
ครับ
อืม
สัก 75,000 แล้วกันฉันขอหน่อย
ใช่รัสเซียค่ะกับคาซัค
ครับ
คาซัคสถาน
สถาน
ครับ
นะครับ
คุณเป็นรัสเซียนะฉันเป็นคาซัคสถาน
อ่า
อืม
อ่า
แล้วก็ว่าประชุม
อืม
OPEC+
อืม
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากเพิ่มพลังผลิตจังเลย
ขอยกมือครับขอเพิ่มหน่อยครับ
ครับ
ขอคนละ 75,000
อืม
เออ
สองคน
สองคนลง
ครับ
75,000 คุณก่อ
อืม ครับเป็นซาอุใช่ไหม
นิดนึง
เป็นซาอุ
ผมต้องเป็นซาอุใช่ไหม
ซาอุมา
ผมรับหน้าหมดเลยฮะ
หมดหน้าตักเลยเหรอ
หมดหน้าตักเลยผมลดเพิ่มให้อีกลดให้อีก1 ล้าน
อุ
1 ล้าน้
ย
หนึ่งล้าน
อู้แต่ละพ่อบุญทุ่ม
ครับ
เอ
คุณ
อออินเลยไหม
อ อะไรจะขนาดนั้น
ก็ไกลนะเมื่อวานนี้มันมีประเทศส
อ่า
อ่า
องประเทศ
ครับ
อ่า
ก็คือรัสเซีย
กับคาซัคสถาน
กับคาซัคสถานบอกฉันจะขอเพิ่ม
ครับ
75,000
ครับ
อ่า
บาร์เรล
อืม
ฮะ
ต่อวัน
ต่อวัน
75,000 นะฟังดีๆนะ 7.5 หมื่น
70,000 ครับ
ครับ
สองประเทศนี้รวมกันบอกฉันอยากจะเพิ่มนิดหน่อย
อืม
อืม
ครับ
แต่อันนี้คุณพี่ซาอุอยู่ดีพี่แกเคาะโต๊ะมาเลยฮะ
สับโต๊ะ
อันนี้เคาะโต๊ะฮะไม่ได้สับ
เดี๋ยวสับโต๊ะครับ
อ๋อ
โต๊ะซาอุนี่ต้องเคาะโต๊ะบอกว่าไม่เป็นไรคุณจะเพิ่มไป
อ่า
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 ฉันลดให้1 ล้าน
โอ้
1 ล้านไปเลยจ้ะ
เดือนกุมภากับเดือนมีนา
ครับ อืม
โอ้โห
คือตลาดเนี่ยไม่ได้คาดว่าซาอุจะใจป้ำ
ใช่
ครับ
ขนาดยอมลดให้ถึง1 ล้าน
ครับพี่อัน
ถูกไหมเพราะการลดนี่มันเหมือนการเฉือนเนื้อนะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่ารายได้ตัวเองจะหายแต่อันนี้ซาอุเขามองแล้วว่าถ้าเขาลดยอมทุ่มลดเยอะ
หายไปครับ
อืม
ครับ
ราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้น P คูณ Q ออกมาเขาก็อาจจะ
อืม
อืม
ได้ประโยชน์นะเพราะเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่
ครับ ใช่
ใช่
พอซาอุดีอาระเบียฟาดโต๊ะลงมาเนี่ย
ครับ
อืม
ลงมาน้ำมันเมื่อคืนนี้บวก 5% เลย
ปูดขึ้นไปเลยฮะ
ใช่
ปูดกลับไปนี่สูงสุดในรอบเท่าไหร่อ่ะ
ใช่และ ในรอบ10ในรอบเกือบ2 ปีฮะน้ำมันดิบเมื่อคืน
2 ปี
ครับ
ใช่ นะฮะก็เลยทำให้
นะฮะ
ครับ
เมื่อคืนนี้หุ้น Energy ที่สหรัฐเด่น
เด่นมากครับ
ครับ
นะ
4-5% ที่บวกกันไป
เด่นมาก
สูงสุดรอบ10 เดือนโทษที
10 เดือน
10 เดือน
10 เดือนใช่ใช่
ประมาณเกือบปีหนึ่ง
อืม
ถ้าทองคำที่2 ปี
อืม
โอ้โห
ใช่ป่ะทองคำเดี๋ยวก่อนนะดูนิดนึง ทองคำที่2 เดือนโทษดีสองคือ2 เดือน
ทองคำ2 เดือน
ครับ
น้ำมันคือ10 เดือน
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเลยทำให้เมื่อคืนนี้หุ้นกลุ่ม Energy ที่สหรัฐเด่น
เด่นมาก
ครับ
นะครับถ้ากลับมาเชื่อมโยงที่หุ้นไทยในเมื่อน้ำมันขึ้นเด่นเนี่ย
ครับ
หุ้นที่วันนี้น่าจะเด่นเนี่ยควรจะเป็นพลังงานต้นน้ำ
อืม อ่า
ครับ
ตัวที่ให้มงกุฎไปก่อนอันดับที่1 ก็คือป
ครับ
ให้มงไว้ก่อน
ตท. สผ.
อืม
อืม
ปตท.สผ.นี่ <coughs> มีความโดดเด่นเมื่อน้ำมันขึ้น
เมื่อวาน
ครับ
ครับเมื่อวานก็แอบย่องมาแล้วเหมือนกันนะสผเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวที่2 <coughs> ถ้าจะให้คิดถึงเรื่องน้ำมันขึ้นเนี่ย
อืม
ครับ
คือปตท. GC
ครับ
เพราะปตท. GC เนี่ยเป็นผู้ผลิตแบบ gas base ไง
ครับพี่อัน
เวลาน้ำมันขึ้นเร็วๆแรงๆเนี่ยต้นทุนเขาขยับขึ้นช้ากว่าเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ครับ
มาจิ้นของตัวธุรกิจ ปิโตรเคมีเขาจะขึ้นได้ดีและถ้า
อื
ครับ
ม
คุณก่อไปเทียบนะปตท.
ครับ
GC
ครับ
เราคุณก่อลองดูกราฟ IRPC กับ IVL
เป็นไงบ้าง
ที่เป็นตัวที่เราชอบ
อืม
ครับ
มาก ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยก็คือเหมือนขึ้นนำปตท
อืมครับพี่
GC มาเยอะแล้วอะเห็นไหมฮะแล้ววันนี้ถ้าจะเด่นเนี่ยปตท
ใช่ใช่ใช่
GC ก็เป็นตัวเลือกที่น่าจะโดดเด่นคู่กับปตทสผ
ครับ
อืม
ในธีมของน้ำมันที่ขึ้นแรงเมื่อคืนนี้ส่วนวันนี้พวกแบตเตอรี่
ครับ
Green Energy
ครับ
คืออันคิดอย่างนี้ฮะ
พักบ้างไหมครับ
<coughs> คืออันคิดว่าเมื่อวานหุ้นที่ตลาด เอามาจับกลุ่มจับชุดเดียวกันเนี่ย
ครับ
อืม
มี Delta EA
อืม
GPSC
อืม
อืม
รวมทั้งบางจากด้วยเองก็ตามเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
วันนี้ให้ดู Delta
ครับ
อืม
อันเชื่อว่าหุ้นทั้ง4ตัวน่าจะเคลื่อนไหวทิศทาง
อืม
คล้ายๆกันมา
อืม
เป็นไปได้ไหมคุณอ้วนเพราะเหมือนตลาดชอบจัดชุดจัดกลุ่มหุ้น
เป็นไปได้เป็นไปได้
ครับ
ถูกไหมงั้นให้ดูนิดนึงหรือถ้าวันนี้
ใช่ครับ อืม
Delta ตอบรับเชิงลบเพราะติด trading alert เนี่ย
อืม
อืม
ก็อาจจะรอจะหาจังหวะหมุน
ครับ
หรือว่าถ้าอยากได้ก็รอซื้อข้างล่าง
ใช่ครับ
นิดหนึ่งเพราะวันนี้มันคงผันผวน
อืม
ใช่
ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
ก็ให้วันนี้ให้ดูเรื่องพลังงานต้มน้ำน่าจะเด็ด
ครับ อืม
ปตทสผแล้วก็ PTTGC
ครับผม
ที่เกริ่นกันไว้ก่อน
ครับ
นะฮะ